เส้น ที่เป็นรถไฟฟ้า นั่นคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม แสนสี่หมื่นกว่าล้าน กับอีกโครงการหนึ่งนั่นคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่วิ่งอยู่ณปัจจุบันเป็นเรื่องเดียวสองเรื่องที่ผูกกันและก่อให้เกิดเป็นมหากาพย์ของความขัดแย้งในปัจจุบันครับ
แน่นอนครับสายสีส้มเนี่ยท่านนายกในการประชุมครม.วันนี้ได้สั่งเบรกไปเรียบร้อยแล้วอย่างที่พี่โอบอกถ้าดูไทม์ไลน์ชัดเจนจะรู้เลยว่าสองสายนี้มันเชื่อมโยงเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันโดยปกติแล้วไม่น่าจะเกี่ยวเพราะมันคนละโครงการกันแต่เหตุการณ์ที่เป็นปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ช่วงที่มีการคัดค้านมีคนกลุ่มหนึ่งไปร้องเรื่องสายสีส้ม
ครับ อืม ครับ
ทำให้สายสีเขียวกำลังเดินตอนนั้นใช้ม สี่สิบสี่เนี่ยก็เกิดสะดุดขึ้นมาและเหตุผลในการที่ถอนสายสีส้มวันนี้เป็นอย่างไรต้องฟังท่านนี้ครับ
อ่า นายกรัฐมนตรีครับ
ก็วันนี้ก็ประชุมนานหน่อยนะ เรื่องทั้งหมดก็สักหกสิบเรื่องเลยว่า นะก็เนื่องจากว่าเป็นการประชุมสำคัญหลายเรื่อง ไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้นะวันนี้ไม่มีการพิจารณา มีเรื่องอะไรอีก ไม่มีการพิจารณา ไม่มีไม่มีเรื่องเข้ามาพิจารณา ไม่เข้าเรื่องไม่เข้ามา โอเคนะ
คือนักนักข่าวพยายามจี้เรื่องสายสีส้มคือถามความชัดเจนท่านนายกก็ตอบแล้วไม่เข้าพิจารณาคงถามอีก <laughs> เดินดีกว่าเดินดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านนายกบอกว่าไงนะ
เดินดี ไม่เข้า
เอ้าแล้วที่เข้าไปอะไรนะ
ก็จริงๆต้องบอกก็ถอน
ถอนนายกรัฐมนตรีสั่งให้ถอนครับ
ครับ
หลังจากมีเสียงคัดค้าน
อืม
จากบรรดารัฐมนตรีที่เข้าร่วมการประชุม โครงการรถไฟสายสีส้ม
ครับ
ถอนออกไป นำไปสู่การพิจารณาใหม่ไม่รู้จะรัฐบาลไหน แต่อีกโครงการหนึ่งที่ ชักเขย่อกันอยู่นั่นคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ
ครับ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่มันมีปัญหาก็คือคอ
อืม
คอ คอคอคออะไรนะคสช
คสช.ตั้ง
ใช้อำนาจมาตราสี่สิบสี่เนี่ย
ครับ
ให้เอกชนซึ่งก็คือ บี ที เอส เดินรถยาวไปตลอดไปถึงคูคต
ซึ่งมีอยู่
ลากยาวไปถึงสมุทรปราการครับ
ซึ่งมีน่าจะเกี่ยวสายสีเขียวน่าจะมีสามสัญญาสัญญาสัญญาแรกเลยส่วนไข่แดงเลยตรงกลางเลย
ไอ้นี่เขาสัมปทานไปแล้วนานไปแล้ว
อ่า ครับ
มันจะหมดสัญญาทั้งหมดปีไหนนะ
เจ็ดสิบสองแปดสิบห้าอ่า
ไปปีเจ็ดสอง ไอ้นี่ไม่ใช่ตัวปัญหา
อันนี้กรุงเทพธนาคมเนี่ยก็คือ เค ที เนี่ยเขาให้ บี ที เอส เดินรถอยู่ตอนนี้ยังเป็นอยู่
อันนี้ ยังเป็นอยู่
ยังอยู่ในสัญญา
แต่ที่มันเป็นปัญหามันมีอยู่สอง ช้อย
ส่วนต่อขยาย
ช้อยแรกคือส่วนต่อขยายอ่อนนุชแบริ่งและตากสินบางหว้าครับ
ครับ
ยาวไปถึงนั้นสมัยหนึ่งรัฐ ผู้ว่ากทม สุขุมพันธ์บริพัตร
ครับ
ก็สร้างเสร็จก็มาจ้างให้ บีที
บี ที เอส
เอส เดินรถและเก็บเงินให้กทมครับ
เดินรถ อ่าซึ่งตอนนี้ให้เดินรถค่าจ้างรถแต่ยังไม่จ่ายตังค์เขา
ถูกคละกระสัง
และเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาถึงวันนี้แหละถึงวันนี้ที่มีการชุมนุมกันเนี่ย
อ่า ช่วงต่อมาคือรัฐบาลเนี่ยบอกว่าคนในปัจจุบันน่ะมันต้องออกไปนอกเมืองก็เลยลากก่อสร้างยาวไปถึงคูคตเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งลากไปถึงนู้นนน
ครับ อืม ครับ
ลากไปถึงเคหะสมุทรปราการครับและให้เจ้าเดิมเนี่ยรายแรกเนี่ยเดินรถยาวไปทั้งสามสัญญาครับ
ครับ
และจนบัดป่านี้ยังไม่สามารถที่จะเรียกคืนเงิน ในการเดินรถจากกทมที่เป็นคู่สัญญาเลยครับ นี่คือปมปัญหาและพอมีการ ไม่ยอมต่อสัญญาให้เอกชนรายเดิมเดินรถแลกกับสัญญาสัมปทานที่ลากยาวออกไปโดยฝ่ายการเมือง
ครับ
เอกชนก็เสนอเรื่องต่อสู้เรื่องนี้เข้าไปประมูลแข่งกับสายสีส้มครับ
ครับ
เลยนำพาซึ่งปัญหาว่าด้วยเรื่องความขัดแย้งสองสายเป็นเรื่องเดียวกันครับ
และในในช่วงคสช.ก็มีคำสั่งม สี่สิบสี่ ว่าให้ไปดำเนินการแก้ไข
อืม
ว่าจะเอาไงจัดการเรื่องหนี้เนี่ยเอาเรื่องหนี้ไปพูดถึงการต่อสัมปทานไหม
อืม
หรือว่าเรื่องอะไรแล้วแต่ให้ไปคณะกรรมการชุดนี้แหละ ไปเจรจาแต่ตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าถึงหกหก ก็มีความคืบหน้าหนี้เหล่านั้นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะกทม กรุงเทพธนาคมไม่ได้มีการจ่าย
ในช่วงหนึ่งบอกว่าจะให้เอกชนรายเดิมนี่แหละ
ครับ
เดินรถไปแลกกันกับอะไร ขยายสัญญาสัมปทานออกไป
ถูกต้อง
แต่มีเงื่อนไขว่าให้เอกชนรายนี้ คิดค่าเดินทางทั้งหมดตลอดเส้นทางยาวไปตลอดไม่ว่าจะนั่งตอนไหนเนี่ยต้องไม่เกินหกสิบบาทตลอดสาย
ครับ
พอต่อมามีการเลือกตั้งผู้ว่าคนใหม่ชัชชาติสิทธิพันธ์เดอะฮังผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีบอกว่าไม่ได้ราคาที่เหมาะสมคือสามสิบบาทตลอดสาย
ครับ
และถ้าทำไม่ได้ขออนุญาตเถอะครับ คืน สัมปทานไอ้รถไฟสายสีเขียวเนี่ยให้กับรฟมรับไปทำเลย
สิ่งหนึ่งที่ผู้ว่าพยายามบอกว่าข้อกฎหมายยังไม่ชัดเจน
อืม
แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งเป็นจุดจุดพลิกผันอีกครั้งหนึ่งเมื่อปปชเนี่ย
ครับ
มีการดำเนินฟ้องร้องสิบสามรายรวมถึงอดีตผู้ว่าและคุณคีรีจาก บี ที เอส ด้วยว่ามีการล็อกสเปคและการหัวเรื่องของสายสีเขียวเป็นเรื่องครับ
เป็นเรื่องครับเพราะเรื่องนี้มีการอภิปรายในสภาว่าการต่อสัญญาในส่วนต่อขยายชุดที่สองอะครับ
ครับ
ที่ลากไปบางว่าที่ลากไปแบริ่งเนี่ยที่มอบให้เอกชนเดินรถและเก็บเงินให้กับกทม โดยไม่มีการเสนอครม.เนี่ยเป็นเข้าข่ายพรบหัว ปปชชี้มูลทั้งหมดสิบสามคนครับชี้มูลใครบ้างชี้มูลคณะผู้บริหารของกทมยกชุดเลยครับ
นู่นเลยตั้งแต่อดีตผู้ว่า
และชี้มูลอีกสองกลุ่มที่เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวพันนั่นก็คือ
ภาคเอกชน
คีรีกาญจนาภาส
ครับ
ซึ่งเป็นกรรมการบริษัท บี ที เอส
อืม
สุรพงษ์เราหาอัญญาเป็นกรรมการและบริษัท บี ที เอส ครับ ว่าเข้าข่ายหัวครับ
กรุงเทพธนาคมด้วย
สิบสามคนโดนเข้าไปในขณะที่สายสีเขียวมันมีภาระหนี้ที่เกี่ยวพันที่กทมกำลังหาเงินไปจ่ายเขาไม่ได้อยู่ตอนนี้
ครับ
ห้าหมื่นล้านครับ พี่พี่วีดูห้าหมื่นล้านเยอะไหม
จุดหัวใจคือเอกชนเขาเดินรถตามสัญญาเดิมมาแล้วเนี่ย
อ่า
มาเรื่อยๆมีหนี้กับกรุงเทพมหานคมเนี่ยห้าหมื่นล้านถึงวันนี้แล้วเนี่ยแล้วอยู่ๆมาทางฝั่งปปชทางฝั่งกทมบอกว่าการลงนามตอนนั้นอาจจะมีปัญหาข้อกฎหมายแล้วยังไงฮะ
อ่า
ขอควายยังไงจะออกยังไงฮะนี่ตัวนี้เนี่ยพี่โอนี่สี่หมื่น
นี่ แยกออกเป็นสองประเด็นเอาเรื่อง
สี่หมื่นเก้าพันเนี่ย
เอาเรื่องของหนี้ก่อน
อ่ะ
หนี้ทั้งหมดในห้าหมื่นล้านมาจากไหนนี่ผมแยกให้เลยนะ
นี่นี่ ครับ
ค่าจ้างเดินรถส่วนต่อขยายหนึ่ง
ขยายหนึ่งเมื่อกี้
ห้าพันกว่าล้านดอกเบี้ยอีกสี่ร้อยกว่าล้าน
อ่าตั้งแต่ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าล้านบาทขยายที่สอง
ส่วนต่อขยายส่วนที่สอง
อ่า
ส่วนต่อขยายส่วนที่สองเนี่ยแหละครับที่ลากไป คูคตลากไปเคหะเนี่ย
ครับ
หมื่นแปดพันกว่าล้านนี่เงินต้นดอกเบี้ยสองพันกว่าล้าน
รวม รวมไป สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
รวมค้างจ่ายทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะ
ครับ
ดอกเบี้ยอีก สองพัน กว่าล้านรวมเป็น สองหมื่นหกพันมีค้างค่าติดตั้งระบบเขาอีก
อ่า
หมื่นเก้าพัน
อีกหมื่นเก้าดอกเบี้ยจากติดตั้งระบบ
สามพันหกร้อย กว่าล้าน
สองหมื่นสองพัน เอ่อสอง สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ บวกกับ สองหมื่นหกพัน ตอนนี้ ค้าง บี ที เอส อยู่แล้วนะครับ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาทใครจะจ่ายครับคำถาม
นี่คือภาระจากการค้าง
ครับ
และผลภาระจากการค้างนี่แหละครับทำให้กทมบอกว่ากระบวนการในการต่อสัญญาเดิมนะครับ ผิดจากมติครม.ก่อนหน้านี้ และส่งผลให้บอกว่าเรื่องนี้จ่ายเงินไม่ได้เพราะเข้าข่ายผิดเงื่อนไขและผิดว่าด้วยเรื่องการหัว
ต้องบอกแบบนี้พนักงานของ บี ที เอส มี สี่พัน กว่าราย
ครับ
ประมาณ สองพัน รายมาดูแลส่วนต่อขยาย
อืม
ที่กรุงเทพมหานครไปจ้างนี่แหละ <laughs> แล้ว แล้วถ้าไม่ได้ตังค์แล้ว สองพัน จะเป็นยังไงแน่นอนครับวันนี้พนักงานเลยต้องไปทำเนียบและไปที่ปปช.ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงแล้วนี่ ห้าหมื่น ล้าน สี่หมื่นเก้าพัน เมื่อกี้จะดำเนินการยังไงนี่
อ๋อ
นี่ไปยื่นที่ทำเนียบ
อ๋อนี่นี่พนักงาน บี ที เอส ที่เดินรถอยู่
วันนี้
ตกใจดิเป็นผมหัวตกใจ
ใน ในสี่พัน เนี่ย สองพัน สองพัน คนนะที่มาดูส่วนต่อขยายและหวังว่าจะได้ตังค์จากรัฐเนี่ยจากกทมเนี่ยมาดูแลแล้วยังไงต่อไปฮะ
อ่า นี่
ยังไงต่อไป
นี่พนักงาน วันนี้ บี ที เอส เอง โดยเฉพาะคณะผู้บริหาร
ครับ
ก็แถลงข่าวว่าด้วยเรื่องนี้ว่าตกลงตัวเองเข้าไปหัวเขาตอนไหน
ที่ไปที่ไปทำเนียบบอกเรียกร้องให้แก้ปัญหาหนี้สินจากการให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีเขียว
อันนี้พนักงาน
พนักงานไง
อ่าแต่ตัวผู้บริหารคุณคีรีกาญจนาภาสและคณะผู้บริหารวันนี้ก็ตั้งโต๊ะแถลงครับหลังจากถูกกล่าวหาจากปปชคือการชี้มูลบอกว่าเข้าไปเกี่ยวพันในเรื่องการต่อสัญญาและหัวการประมูลครับคุณคีรีว่ายังไงพี่วี
ลองไปฟังคุณกิรีที่ออกมาแถลงอาจต้องเรียกว่าแถลงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเพราะก่อนหน้านี้จะให้ระดับผู้บริหารกรรมาธิการกรรมาธิการต่างๆออกมาแถลงแต่วันนี้คุณกิรีกาญจนพาส ออกมาแถลงเรื่องนี้เองครับ
วันนี้สิ่งที่ผมต้องการเอาเงินมา วันนี้เนี่ยท่วมท้นถึงเกือบห้าหมื่นล้านแล้ว <coughs> ยังไม่รู้จะทำอะไรเลย คงจะพยายามทำให้ บี ที เอส อ่อนแอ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  ท่านเจอผิดคุณแล้ว ผิดคนแล้วครับคนอย่างผมเนี่ยแข็งแรงครับ ผมขอยืนยันว่าไม่มีการหยุดรถแน่
อ่า
ถึงแม้จะมีการร้องว่ามีการหัวแล้วชี้มูลว่าเป็นแบบนี้คุณคีรีบอกว่ายังไง
เพราะนี่ ไม่มีการหยุดรถ
หนี้สินเดิมไอ้ห้าหมื่นกว่าล้านจะเดินหน้าต่อไปพร้อมกับดอกเบี้ย แต่ประเด็นว่าเรื่องหัวเป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ
ครับ
ที่ต้องพิจารณาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
โอ้
แยกออกเป็นสามส่วนที่เล่าให้ฟังนั่นแหละมันเกี่ยวพันกันหลายหลาย ผู้ว่าครับ
คำถามพี่โอ
เริ่มตั้งแต่ผู้ว่าพิจิตร
เอาผู้ว่าพิจิตรผู้ว่า
นี่นี่ผู้ว่าพิจิตรเนี่ยเริ่มเห็นชอบให้กทมเนี่ยรับผิดชอบโครงการส่วนต่อขยายหนึ่ง
สี่ศูนย์
ตั้งแต่สมัยผู้ว่ากฤษดาปีสามเก้าจนถึงสี่สิบ
เออ สี่สาม
ครม.อนุมัติให้ดำเนินการสมัยนั้น
ครับ
ขับเคลื่อนกันไป
มาเรื่อยๆถึงท่านผู้ว่าสมัคร
พ้นจากพิจิตรมาเป็น
ผู้ว่า
สมัคร
อ่าต่อจากผู้ว่าสมัครมาถึงผู้ว่าอภิรักษ์
สมัคร มาเป็นผู้ว่าพิรักษ์สองสมัยครับ
ครับ
สองสมัยก็ยาวไปแปดปีนะสมัครสี่ปีสิบสองเอ่อเมื่อกี้ใครนะ
อภิรักษ์
ผู้ว่าผู้ว่าคนแรก พิจิตรสี่ปีสิบหก
พิจิตร และต่อมาถึงผู้ว่าสุขุมพันธ์
อุ้ย ผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยแหละครับ เสนอเรื่องไปที่ครม.และบอกว่าขอให้กทมรับผิดชอบในเรื่องนี้และระหว่างนั้นก็มอบสิทธินี้ให้กับ เค ที คือกรุงเทพธนาคมเป็นผู้ดำเนินการ
ครับ อืม
และ เค ที นี่แหละครับจับเอาจ้าง บี ที เอส มาเดินรถครับ
ครับ
ถ้าหัวนะผมบอกได้เลยคนที่หัวในโครงการนี้สุดยอดมาก
เพราะเพราะ
เพราะคุณผ่านผู้ว่ามาทั้งหมด
สี่
สี่คน แต่ทั้งหมดสี่ สี่ สิบหก
อพอมาถึงผู้ว่าอัศวินที่มาจากการแต่งตั้งนะ
อ่า
ก็พยายามตอนนั้นใช้ม สี่สิบสี่ไง
อ่า
กับท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
ครับ
ว่าจะหาทางแก้โดยทำยังไงแล้วแต่เป็นเรื่องของเจรจาสัมปทานเพื่อที่กทมหรือว่า เค ที ไม่ต้องจ่ายตังค์ที่ค้างอยู่ตอนนั้นนะตอนผู้ว่าอัศวินเนี่ยพูดกันที่หมื่นสองนะผมจำได้หมื่นสองนะค้างก็อยู่
นี่แปลความง่ายๆนะ
ค้างก็หมื่นสอง
ผู้ว่าอัศวินเนี่ยก็ใช้วิธีการเอาเอาเอาหมูมาแลกไก่เอาไก่มาแลกหมูแล้วก็เจ้ากันไป
เออ
แลกกับพื้นที่สัญญาสัมปทานโดยไม่ต้องจ่าย
ครับ
ค่าหนี้ที่เกิดขึ้นครับ
ครับ
แต่ผลจากตรงนี้ครับทำให้ บี ที เอส ซึ่งปัจจุบันที่เป็นปัญหาอยู่และก็เดินรถสายสีเขียวเดินรถไปแล้วแต่ไม่ได้ตังค์ครับ
แน่นอนครับพอถึงท่านผู้ว่าชัชชาติพอถึงตัวเองมาถึงห้าหมื่นแล้วไง
อ่า ครับ
สี่หมื่นเก้าเฮ้ยถ้าจ่ายเป็นไงล่ะกทมจ่ายแล้วตังจากไหนล่ะเพราะฉะนั้นเลยไปศึกษาเรื่องข้อกฎหมาย
อ่า
บวกกับปปชมาพอดีไอ้นี่อาจจะเป็นเหตุผลเหตุผลของผู้ว่าชัชชาติในการทางลงไหมที่จะไม่จ่ายรอตรงนี้ก่อนไหม
นี่แหละครับเราถึงบอกว่าพิษของรถไฟฟ้าสายสีเขียว และพิษจากเกมการเมืองที่มีความเห็นแย้งต่อกันมันเลยเกิดปฏิบัติการพิเศษในสถานการณ์พิเศษว่าด้วยเรื่องของ โลกที่เกิดขึ้นจากสายสีเขียวและไปเกี่ยวพันกับเอกชนว่าด้วยเรื่องของหัวและถูกปปชชี้มูลครับ
สายสีส้มที่ถูกถอนในคมวันนี้ดูเหมือนจะเป็นคนละเรื่องเดียวกัน กับสายสีเขียวนะครับ